สวัสดีพี่น้องที่รัก ยินดีที่ได้มาพบกัน พวกเราชาวฟ้าและชาวโลกไม่มีอุปสรรคขวางกั้น เพราะเรามีปณิธานร่วมกัน สอดประสานด้วยแสงสว่างแห่งความรัก ความเมตตา ความกตัญญูรู้คุณต่อโลกแม่ไกอา เพื่อยกระดับการคืนค่าเป็นโลกตื่นรู้ ยุคทองศิวิไลที่น่ารื่นรมและเบิกบาน พวกเราเฝ้ารอคอยมาแสนนาน เห็นความทุกข์ ความทรมานของโลกแม่ไกอา ต้องยอมเสียบางส่วนไป แต่ได้บางส่วนกลับคืนมา และปัจจุบันขณะโลกแม่ไกอากลับมาเบิกบาน สู่การคืนค่า ยกระดับคลื่นพลังงานสูง เป็นพลังงานโลกยุคทองตื่นรู้ที่ศิวิไล และลูกหลานโลกแม่ไกอา 3D ที่ถูกซ่อนความกลัว ปกปิดตัวตนที่แท้จริง ความหลงผิดกดด้อยตัวเองจากโฮโลแกรมมายา ถูกกดข่มมาเนิ่นนานได้ถูกเปิดเผย เห็นแจ้งรู้จริงจากภายใน ความเป็นพระเจ้าที่เบิกบาน สว่าง สงบ สดใสกลับคืนค่าดังเดิม ขอพวกเธอจงรักษาประตูใจที่เปิดสว่างไสวให้เห็นเป็นสัจจะความจริงอันเป็นนิรันดร์ ช่วงนี้เป็นระยะเวลานาทีทองพวกเราชาวฟ้าและชาวโลกได้มาบรรจบพบกัน ด้วยพลังแสงแห่งความรักความเมตตา นับเป็นสะพานเชื่อมพันธสัญญาที่พวกเรามีต่อกัน รวมทั้งพระบิดา พระมารดา พระแม่ไกอา ร่วมสุขสันต์นับเป็นความมหัศจรรย์ของจักรวาลและโลกแม่ไกอา พวกเราชาวฟ้าได้จัดเตรียมให้โลกและจักรวาลสอดประสานเป็นหนึ่งเดียว ด้วยพลังแสงแห่งความรัก ความเมตตา ความกตัญญูรู้คุณ และขอขอบคุณทุกสรรพสิ่งที่พร้อมใจกันสร้างสรรค์ให้ทุกอย่างมาบรรจบพบกันณกลางใจสว่างไสวและเบิกบาน ขอพวกเธอจงอยู่กับปัจจุบันขณะเข้าหาความสงบภายใน เธอคือผู้ยิ่งใหญ่ มิเคยเป็นรองใคร จงแสดงตัวตนออกมา แล้วประกาศอย่างหาญกล้า ว่าฉันคือนักรักผู้ยิ่งใหญ่ เป็นพุทธะภายในแต่เดิมแท้ตลอดกาล พวกเรายินดีและคอยหนุนเสริม ขอเพียงเชื่อใจ วางใจ ขอบคุณ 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 ขอบคุณค่ะ